ครับกลับมาพบกับสนทนาสถาปัตย์นะครับออกอากาศสดๆจาก AtDesignChannel ครับช่วงนี้คงยังไม่ดึกเกินไปนะครับที่ท่านกำลังติดตามชมรายการของเราอยู่นะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่สนใจหนังสือเล่มนี้ครับ Buyer Guide นะครับซึ่งเป็นหนังสือที่เรามอบกับทุกท่านนะครับที่ส่ง SMS มายังหมายเลขของเรานะครับ 4642104 ครับ 4642104 นะครับ SMS ของท่านโดนใจก็รับหนังสือเล่มนี้ไปได้ทันทีนะครับเอาไปช้อปปิ้งวัสดุก่อสร้างกันนะครับครับวันนี้เรามีหนังสือน้องใหม่ไฟแรงอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับแวดวงธุรกิจก่อสร้างนะครับมาเปิดตัวที่นี่เลยนะครับเรียกว่ามาพูดคุยกันครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากบรรณาธิการนิตยสาร Builder นะครับมานั่งพูดคุยกันกับเรานะครับคุณ ณัชชานันทการครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องณัชชานะครับ
ค่ะ
ขอเรียกชื่อเล่นว่า
นุ่นค่ะ
น้องนุ่นแล้วกันนะครับ
ค่ะ
นุ่น เป็นคนทำหนังสือเล่มนี้
ค่ะเป็น มารับจ้างทำคอนเทนต์ในเล่มนี้
ครับ
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นของใครครับ
เป็นของบริษัท TTF International
ครับ
ค่ะก็คือ เป็นผู้ที่จัด อีเวนต์ในงานสถาปนิก
ครับ
อยู่แล้ว
ครับ TTF นี่คือ บริษัทที่จัดงานอีเวนต์นะฮะเป็น organizer ใหญ่เลยให้กับงานสถาปนิกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสถาปนิก56ที่เพิ่งผ่านมา
ใช่แล้วก็17
57ที่กำลัง จะมีในปีหน้าประมาณปลายเดือนเมษายน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนี่ผมเพิ่งไปน้องนุ่น
ค่ะ
ที่สถาปนิกอีสาน
ที่อีสาน
ก็เห็นหนังสือเล่มนี้วางอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่ครับเป็นหนังสือใหม่เอี่ยมล่าสุดในวงการก่อสร้างนะครับถูกต้องไหมฮะน้องนุ่น
ใช่ค่ะ
นะครับมีชื่อหนังสือเต็มๆนะครับนี่คือหัวนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะชื่อว่า Builder Magazine ค่ะ
Builder Magazine นะครับ ตรงตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
Builder นี้หมายถึงว่าการก่อสร้าง
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เป็น magazine เลยนะครับดูจากหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นเล่มที่หนึ่งเลย
ใช่ค่ะเพิ่งจะวางแผงวันที่1พฤษภาเอ้ยพฤศจิกายนนี้อะค่ะ
ใช่ไหมฮะ 1 พย
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ไม่กี่วันเอง <laughs> แต่ว่าน้องนุ่นที่ต้องทำก่อนมานาน
ใช่ใช่เราเตรียมการมาก่อนค่ะ
แน่นอน ประมาณใช้เวลาเท่าไหร่เตรียมการหนังสือเล่มนี้
เล่มแรกเนี่ยเราเตรียมมา2 เดือน
2 เดือน2 เดือนเต็มนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่คุยกับทางเจ้าของเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับแสดงว่า เป็นสุภาพสตรีที่มีความสนใจ ยากนะ ที่หาคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องงานก่อสร้างงานวัสดุอะไรแบบนี้นะครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้เป็นความชื่นชอบส่วนตัวไหมครับ
คือใช่ค่ะ ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำ research ทำเกี่ยวกับข้อมูล อินโนเวชันนวัตกรรมใหม่ๆวัสดุใหม่ๆ
ครับ ครับ
ก็เลยสามารถที่จะแบบ ต่อยอดจากไอตัวความรู้ที่เราชอบเนี่ยมาลงในหนังสือได้ใช่ค่ะ
มาลงเป็นเล่มนี้เลยนะเพราะว่าดูหนังสือเล่มนี้นะมันก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมในแวดวงการก่อสร้างผู้รับเหมา
ใช่ ผู้รับเหมา
งานออกแบบ
นักออกแบบ
ครับ
แล้วก็รวมทั้ง ผู้ผลิตวัสดุก่อสร้าง
อืม
ก็สามารถที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้หรือนำเสนอสิ่งข้อมูลนวัตกรรมใหม่ๆให้กับผู้อ่านของเราได้ด้วยใช่ค่ะ
ครับ อืม ในหนังสือเล่มนี้นะครับคือกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับวงการก่อสร้างทั้งหมด
ใช่
ตั้งแต่ออกแบบเป็นต้นไปเลยนะฮะ
ใช่ตั้งแต่พัฒนาโครงการ
อืม
developer
อย่างนั้นเลยอืม
ใช่ไปจนถึงก่อสร้างแล้วเสร็จเป็นผู้ดูแลอาคารผู้ดูแลระบบ
ครับ
บริหารอาคารจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้ด้วย
บริหารจัดการอาคาร ที่สร้างเสร็จแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ ดีมากทีเดียวโดยเฉพาะตัวผมเองนะฮะซึ่งชื่นชอบทางด้านสถาปัตยกรรมอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
น้องนุ่นเองก็จบที่นี่จบสถาปัตย์ไหม
จบสถาปัตย์จากบางมดนะคะพระจอมเกล้าธนบุรี
เหรอโอ้ที่นี่เก่งหลายคนนะ
ค่ะ
<laughs> นี่ขอชมเชยไว้นะครับ ที่มาที่ไปของการมาทำหนังสือเล่มนี้มันเกิดจากอะไรครับ
เริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นจากการที่ทาง TTF เองเนี่ยเขามีหนังสือชื่อว่า
ครับ
Builder News อยู่แล้ว
Builder News นะครับ
ค่ะ
เอ๊ะอันนั้นรู้สึกว่ามันเป็นหนังสือแบบเล็กๆใช่ไหมหรือเป็น
ใช่ค่ะเป็นแจกฟรี
แผ่นไม่ได้ เป็นปกแข็งอย่างนี้
ใช่ค่ะเป็นแจกฟรีเป็นลายปัก
นะครับ ลายปัก
ใช่ค่ะเป็นเกี่ยวกับข่าวสารในวงการก่อสร้าง
อืม
ซึ่ง พอทำมาได้สักระยะหนึ่ง
ครับ
คือเขาก็ทำมานานนะคะทำมาแบบร่วม10
ฮะฮะ
ปี
ก็คือว่าแจกไปให้กับในแวดวงก่อสร้างได้รู้ข่าวสารกัน
ใช่ค่ะ
เป็น Builder News นะครับครับ
ค่ะทีนี้ก็มีการปรับตัวเพื่อความรวดเร็วฉับไวในการนำเสนอข่าวก็เลยดึงตัวข่าวสารของ
อืม อ่า ทั้งหลายแหล่ทั้งนั้น
ใช่ทางด้านที่เป็นข่าวสารอันรวดเร็วเนี่ย
ครับ
ไปใส่ในเว็บไปใส่ในเว็บไซต์
เว็บไซต์
ใช่เพื่อให้นำเสนอข่าวสารได้ทันท่วงที
แสดงว่า Builder News เนี่ยครับ อะไรที่เป็นไวๆข่าวที่เป็นต้องการให้คนรู้
ค่ะ
หาอ่านได้
ค่ะ
เอาเข้าไปในเว็บไซต์
ใช่ค่ะ
มีชื่อเว็บไซต์ไหมฮะ นะครับ
www.buildernews.in.th ค่ะ
www.buildernews.in
.buildernews.in.th
ที่เข้าไปดูได้นะครับข่าวสารที่อัปเดต
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต่างๆนะครับ
ค่ะ
และมันต่อยอดยังไง
ก็คือพอเราเอาข่าวสาร ความรวดเร็วเนี่ยออกไปขึ้นเว็บไซต์แล้วตัวเนื้อหาสาระที่มีใน
ครับ ครับ
Builder News เก่าเนี่ยค่ะเราก็มาปรับแปลงโฉมขึ้นมาเป็น magazine เล่มนี้ซึ่งปรับเป็น Builder Magazine
เป็น Builder Magazine
เสนอเป็น รายเดือน
เล่มนี้จะเป็นรายเดือน
ใช่ค่ะ
1 เดือนออกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผมว่าดีเดย์นี่ต้อง ต้นเดือนนะประมาณใช่ไหมถ้าวางตามแผง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
หนังสือต่างๆทุกวันที่ 1 ของเดือน
ทุกวันที่หนึ่งของเดือน ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ย
ฮะ
เล่มเนี้ยอาจจะเป็นแบบ limited edition นิดนึงหาซื้อยากนิดนึง
<laughs> ต้องเก็บ เลยฮะทำไมหาซื้อยาก
ก็จะมี ก็จะมีขายตาม C1 ค่ะ
C1
ใช่ C1 มีทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ
C1 มีนะครับ วางไว้น่าจะรวมๆกับหนังสือที่เกี่ยวกับ หนังสือในแวดวงเดียวกัน
วงการ ใช่ค่ะ
เช่นหนังสืออาสา
Art 4D
Art 4D นะครับ
บ้านและสวน
บ้านและสวนอะไรแบบนี้
อะไรพวกนั้น
ที่เกี่ยวกับ
ใช่
พวกก่อสร้างทั้งหลายนะครับก็
ค่ะ
หาดูนะครับ Builder News นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับนะฮะซึ่งผมอ่านดูแล้วก็ค่อนข้างจะชื่นชอบและไม่น่าเชื่อว่าจะทำคอนเทนต์ได้ประมาณขนาดนี้นะครับคือเรียกว่าเอาคอนเทนต์หลักๆถูกไหมฮะน้องนุ่น
ค่ะ
ที่เป็นเนื้อหา ที่แบบไม่ต้องรวดเร็วแหละเอามารวบรวมไว้
ใช่
ในนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ มันก็ มีความแตกต่างกับหนังสือ ลักษณะแบบเดียวกันนี้ยังไง
คือ เล่มเนี้ยของเราเนี่ยต้องการให้เป็นตัวลักษณะของ product knowledge นะคะ
ครับ
เน้นในด้านวัสดุก่อสร้างเพื่อตอบโจทย์คนในวงการแวดวงอสังหาให้ครบทั้งdeveloper
ครับ
นะคะผู้พัฒนาองค์โครงการ
ครับ
แล้วก็รวมทั้งนักออกแบบดีไซเนอร์ก็สามารถมาอ่าน แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมวัสดุใหม่ๆ
ครับ
ทาง ผู้รับเหมา
ครับ
ก็สามารถที่จะเข้ามาดูข้อมูลในเล่มนี้ได้ด้วย
ครับ
รวมถึง ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำทางด้านบริหารจัดการอาคารนะคะ
ครับ
ก็สามารถเข้ามาอ่านคอนเทนต์ของเรา คือเราต้องการให้ครบวงจรตอบโจทย์ทุกคน
ครับ
ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์และการก่อสร้างทั้งหมดนะคะ
คือความตั้งใจของเจ้าของ TTF เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะให้พอหยิบ Builder News ขึ้นมาเนี่ย ทุก ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกันเนี่ย สามารถอ่านได้
ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
นะฮะนักศึกษาก็อ่านได้นะ
ถูกต้องค่ะ
นักศึกษาที่เรียนคณะสถาปัตย์พวก
ค่ะ
อะไรพวกนี้นะฮะช่างก่อสร้างก็อ่านได้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็กลุ่มเป้าหมายของเราก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับก็ในหนังสือเล่มนี้นะครับมีที่ปรึกษาอยู่หลายท่านนะครับมีท่านดร.ประจินเอี่ยมลำเนานะครับมีรองศาสตราจารย์มานพพงศทัศน์มีคุณชวพงษ์ชำนิประสาทนะครับศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตจุลาไสยนะครับคุณชวลิต สุวัฒธิกุลนะครับแล้วก็ยังมีคุณสุกิจทรัพย์เพิ่มพูนแล้วก็ดร.จตุวัฒน์วโรดมพันธ์นะครับ
ค่ะ
อันนี้น้องนุ่นได้เข้าไปปรึกษาท่านเหล่านี้บ้างไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือและนอกจากนั้นคือท่านเหล่านี้
ครับ ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
ผู้ใหญ่ท่านเหล่านี้ค่ะเป็นคอลัมนิสต์ให้กับหนังสือเล่มนี้ด้วย
ครับ เลยครับ
ค่ะ
เขียน
เขียนคอลัมน์ในใช่ใช่ค่ะ
คอนเทนต์คอลัมน์ในนี้ด้วยนะครับ เอาละแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เรียงคอลัมน์กันไปนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะมันเป็นหนังสือหนักๆเลยไหม อยากจะรู้หรือว่าหนังสือมันมีกุ๊กกิ๊กอะไรพวกนี้บ้าง
เออ มันจะมีส่วนหนึ่งค่ะที่เป็น ประมาณสัก 15%ที่เราจะใส่ความเป็นไลฟ์สไตล์เข้าไปเพื่อให้เบรกให้ผู้อ่านได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆยกตัวอย่างนะคะ
ครับ ครับครับ
มันก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับที่กินที่เที่ยวสถานที่ไหนที่น่าไป
ที่กำลัง in trend กำลังฮิตเดี๋ยวนะครับ
ที่กำลังฮิตค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ มันมีคอนเทนต์หลักๆ ในนี้เขียนว่ามีเนื้อหาประมาณ 70%
ค่ะ
โฆษณาก็เยอะนะ โฆษณาดีๆนี่ก็เยอะนะ อย่างปกหลังนะฮะ อย่างปกในเนี่ยนะฮะ ด้านในเนี่ยก็เป็นโฆษณาที่เกี่ยวกับ วัสดุก่อสร้างทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เนื้อหาก็ประมาณ 70% นะครับ
ค่ะ
โฆษณา 30%
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ใครเป็นคนทำ น้องนุ่นรับผลิตจากบริษัท TTF
ค่ะ
นะฮะ เป็นบริษัทของน้องนุ่นเอง
ใช่ค่ะ
ชื่อบริษัทอะไรครับ
บริษัท Tank Design and Production ค่ะ
แท้งดีไซน์ แท้งหมายถึงแท้งหมึกอย่างเงี้ย ใครเป็นคนตั้งเนี่ยหนูตั้งเองนะ
ไม่ค่ะคือจริงๆมันเป็นเหมือนชื่อย่อของหุ้นส่วนแต่ละท่านมารวมกัน
ฮะ อ๋อ TANK
ค่ะ
นะก็แสดงว่าต้องมี graphic design มี
มี Art Director มีทีมงาน
คนทำ
แล้วก็มีบกมีทุกอย่างอะค่ะ
ครับ
ที่จะทำคอนเทนต์แล้วก็ทำดีไซน์รูปเล่มออกมา
ครับ ใช้เวลานานไหมกว่าจะออกมา แต่ละเล่มแต่ละเล่ม
เล่มแรกนานค่ะนานหน่อยเพื่อจะได้ปรับจูนให้ดีไซน์ออกมาได้
นานหน่อยนานหน่อย นะครับ
ใกล้เคียงกับที่ทางTTF ต้องการด้วยทางเราอยากให้ออกมาด้วย
อ่าฮะ อืม
ก็ใช้เวลาระยะหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ
ครับแสดงว่าน้องนุ่นนี่ต้องมีประสบการณ์ในการทำหนังสือมาก่อนเนี่ยอย่างแน่นอน เป็นคนที่ชอบทำหนังสือนะฮะ
ก็
ฮะคือเห็นบอกว่าจบสถาปัตย์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ทำงานสถาปัตย์บ้างไหม ตอนจบใหม่
ส่วน